พี่น้อง สิพาเบิ่งไข่ตั๊กแตนนี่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 ไข่มันได้พี่น้องนี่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 เห็นบ่ มาเด้อนี่สิพาขุด นี่ เนี่ยเห็นบ่ ได้แล้วอ่านเห็นบ่พี่น้องแทงยาวๆพร้อมนี่ นี่แหละไข่ตั๊กแตน เห็นบ่พี่น้อง เบิ่งหูนี่บ่มี เห็นบ่มันสิเป็นแบบนี้ล่ะ นี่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 อันนี้อีกอันหนึ่ง นะคะ นี่ เนี่ยเห็นไหมคะ เนี่ยเห็นบ่ พาเก็บไข่เด้อพี่น้องเด้อ เด้อขอสิพาเก็บไข่ เอา เห็นไหมคะ นี่ อ้าวโอเค นี่มันเก็บได้แล้วคือนี่พี่น้องเห็นบ่ ได้เยอะอยู่นะคะมาเก็บให้เบิ่งซ้ำนี่ละจ้า มาแล้วก็ไปจ้า